อยู่ตั้งแต่ท้ายน้องเอ็ดงามๆเออเดี๋ยวนะ
แม่
เออไม่ขยับอีก
อ้าวยังค่อยวะ
ยังยังมา
มายิ้มนี่เมื่อกี้เบิ้งแฮแท้คนนั้นยังงงว่ามันเป็นตีของเองนี่
แน่ขึ้นก็
มาแล้วนี่
ทำอีกนึงคือจะไม่ได้ที่ชาติบ่ถึง ถือว่าได้ปกติเลยก็เรา
พอแล้วมันดัง ลองว่าบ่เชื่อไปอยู่เฮือนบ่แม่น
คนเวลาที่เฮามาเนาะแล้วเฮามานบขอพรนำพระเจ้าองค์แสนอยู่วัดแห่งนี้เนาะเฮาขอพรแล้วเฮาไปลูบเบิ่งคล้องบ่อนนกพาทุกคนไปลูบเมื่อกี้ถ้าว่าพรข้อเลยเนาะที่เฮาขอนำเพิ่นได้แล้ว เสียงคล้องหันจะดังแบบแห้งๆเลยหั่นน่ะเนาะแล้วเวลาเฮาลูบคล้องหันเฮาบ่ได้ตีบึ้ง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 แนวนี้เนาะเฮาเอามือลูบลูบลูบลงแนวนี้ซื่อๆสบายดีสบายดีปีเมื่อสองพันยี่สิบเอ็ดเด้อทุกคนมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับนกอีกแล้วเนาะแต่ว่าปีเมื่อฟ้าเมื่อนกกะยังบ่ได้พา เอฟ ซี เฮาไปลิ้นกันเลยดอกมื้อนี้เป็นวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะนกกะพา เอฟ ซี เฮามาวัดเนาะมาเข้าวัดเข้าวามาถวายอันของอยู่ของกินเนาะเป็นน้ำธูปเทียนต่างๆ แล้วเฮาก็จิมาขอพรนำกันเนาะขอพรเฮออยู่ดี กินแซ่บอะไรเนาะปีเมอร์ฟ้าเมอร์ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีหนนะนกก็เลยว่าพา เอฟ ซี เฮามาวัดเด้อมื้อนี้ วัดที่นกมามื้อนี้ก็เป็นวัดบ้านมุนเนาะอยู่เมืองคำแข่งเสียงขวางบ่แม่นอยู่เมืองแป้แข่งเสียงขวางเด้ออันนี้มันอยู่เมืองคำแข่งเสียงขวางเนาะส่วนว่าภาพบรรยากาศเนาะอยู่อันเมืองคำแข่งเสียงขวางนี่กะหนาวๆเนาะหนาวๆคือเมืองแปกแต่ว่าต่างจากเมืองแปกนั่นก็คืออยู่เมืองคำเนาะบ่มีฟ้าลมแหงแต่คันอยู่เมืองแปกนี่โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลมแหงเอาแท้ว่าเนาะว่าในนี้บ่ได้อะเนาะฟ้าลมพัดผมนี่เต็มหมดเลย <laughs> ภาพบรรยากาศกะหนาวๆเนาะแต่ว่าบ่หนาวเฮงท่อเมืองแปกหั้นนะมื้อนี้นกกามานำครอบครัวเนาะแต่ว่าตัวอ้นท่านก็บ่ได้มานำเพราะว่าตัวอ้นท่านติดธุระอยู่เนาะติดเวียกหลายแนวอยู่ก็เลยว่าบ่ทันได้มานะแต่ว่าตัวอ้นก็ฝากมาบอกเนาะว่าคิดฮอด เอฟ ซี เฮาเบิดสุขุสุคนเด้อแล้วอันมื้อเมื่อเนาะตัวอ้นก็จีมาเฮ็ดวิดีโอนำนกอีกหั้นนะตัวอ้นคิดฮอด เอฟ ซี เฮาหลายหลายแล้วก็ฝากอวยพรเฮอ เอฟ ซี เฮาเนาะจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีอายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งเลอเฮอมาหาสิ่งเลอเฮอได้เนาะและที่สำคัญก็เฮออยู่กับสาวเสียงขวางแบบนี้ตลอดไปเด้อทุกคนเนาะเด้ อันนี้เนาะคือหลานนกสบายดีไหม
ไปดี
สบายดีไหม สบายดี
ทุเด้นบนบก้มหัวลง
มา ไปสาวนกก่อน
ทุทุ
บายดีไหม บายดีบายดีไหม บายดีไหม
จับมือ
จิจับ
นบเอานบเอานบทุเอา
บายดี
บ๊ายบายไปนี่นะ
อันนี้ก็คือหลานมานำกันเนาะทุกคน ลูกเอ้ย ตอนนี้เฮากากำลังจะขึ้นไปถึงศาลาแล้วเนาะคนมาหลายหลาย
เขาจะ
แต่ว่ามีมันก็บอกคือนี่
สถานที่บ่มีทุนบ่มีแบบว่าที่ย้าย
เอามาแล้ว
เอาเป็นสองคู่ติ
เออก็เป็นสองคู่
ตอนนี้เฮากากำลังห้างหากะเกียมอยู่เนาะทุกคน อันนี้เอ้ยกกกับมานำคือเก่าเนาะ <laughs> กำลังกะเกียมพาเข้าเพื่อไปถวายเพิ่นเนาะ
โอ้บ่มี
เอ้ยกำลังหนีบอยู่ หนีบเงินเซอร์เนาะ
ที่แล้วศรัทธา อันนี้ก็แม่นดิ ที่แล้วจิตใจ ให้ได้เงินนี่ขึ้น
อันนี้คือ ต้นกะละพึกสองต้นเนาะ หนีบเงินเซอร์แล้วแล้ว ส่วนต้นทางด้านนี้ทันยัง นี่แม่กำลังจัด พาหมากไม้อยู่
น้อยจะเมื่อไหร่ ยกเข้าไปถวยแล้วแล้วแม่แล้วแล้วยกเข้าไปถวยเลย
เออ
บ้านบ้านพาเข้าพาบ้าน
เฮ้ยเห็นบ้างไหมครับ
นาง นกนั่นอาจารย์มีมันป่วยกว่า มาสักจานสอง บ้างมัน
ไม่เสียนะลูก ไม่เฮ็ดบ้างเฮ็ดได้เฮ็ด
อันสาม แม่ สาม อัน อันน่ะสองบ้างนั่นมันใส่อัน เป็นเทียนขันห้า อันน่ะขันนั้นเป็นดอกไม้ผู้ที่
อันจาน
เอาเด้อ
มาคนละเพื่อนเนี่ยเข้ามา อาจารย์น้อยอาจารย์น้อยเล่นนี่ เออเล่นเล่นน้ำพระเท่านี่ ผมจะให้ถึงเอา มีของเข้า เอาใส่ถุงมันนี่
เขียนหอจริงๆเออ
ว้าวบุตร เอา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 
คือต้นกะลาพึกเนาะ
ไปมาพี่พี่ไปกันนะ
เสี่ยงสี่มาเนาะทุกคนได้ใบที่สิบสาม
ตั้งปี
อันนี้อันนี้เนี่ยเดี๋ยวกูนี่คือว่าอันนี้
เออไม่ขยับอีก
อ้าวยังบ่ค่อยวะ
ยังยังมา
ยังอีกบ้าง
ขนมนี่นะลูกเอา
เออได้พอดีนางเบอร์อ่ะ
เอาถ้วยกันลงมาซื้อขนม
เออ
คืออีน้อยแล้วนะขึ้นก็ได้
มา
เรือเทียนเข้า
เทียนนะกี้หัวเทียนนะ
ตอนนี้เฮาห้างหากะเกียมกะกำลังจีแล้วหมดเลยเนาะทุกคน ต้นกะละพึกอะเลอเฮากะเกียมแล้วหมดแล้ว
อันนี้พอลุงนี่เป็นพันวัดเนาะนี่ก็ว่า
อันนี้เนาะคือเอื้อยผู้ที่เท่าเลยกันเด้ ผู้ที่สาม เอื้อยหลายคนพดจนว่าลืม
มีลืม
อันนี้กะอันพ่อเฒ่าเนาะฮะพ่อลุง
พอลุง พอเท่า
พ่อเฒ่าพ่อลุงก็ได้เนาะเพิ่นว่าเพิ่นมาเบิ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เฮ้อนะอันเลอขาดตกบกพร่องอันเลอและเศร้าก็ฮักเบิ่งเฮ้อหมดเลยเนาะ
เป็นพันวัด เป็นพันวัด
เศร้า
เศร้ามาจัดการเฮ้ออีก ตอนนี้เฮากะเกียมแล้วแล้วก็มีแต่รอท่าเอาไป
บ่บ่ได้ลง
ไปถวายเฮ้อครูบาเพิ่นอยู่ทางด้านในเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อปีเมอฟ้าเมอมื้อสันวันดีเด้กะคนก็เจ้าก็มาหลายเติบหั้นน่ะเนาะ
อืมบ่ได้ลง ว่าวัน อยู่ห้อง
ก็ต้องได้รอคิวเดียวหั้นนะทุกคน ถ้าผู้เลยอยากไปถวายไวก็มาไวเนาะ <laughs> มาไวก็ได้ไปไวมาช้าก็ได้ไปช้า
อยู่ได้ไปทายเนาะเอ็ดงามๆ
เออเดี๋ยวนะ
ลองกล้อง
ตอนนี้เราก็กำลังจีเกียมเครื่องเข้าไปถวายเพิ่นอยู่ทางในพุ่นแล้วเนาะอันนี้ก็คือต้นกะละพึก
ลูกเอาจานมาให้
เมื่อบ้านเลยที่ เที่ยวก่อน
โอ้ยไปเที่ยวเลยเนาะ จังว่าอย่างกี้อันนั้นบะเป็นเพื่อนน้องให้ก่อน
มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน
หาปรารถนาอันใดก็ขอให้ได้ดังคำมักกับปรารถนาของลูกของเต้าทุกสิ่งทุกประการทอ
พอแล้วพอแล้วมันดังเองนะ
ได้แล้ว
จุดพิเศษที่อันทุกคนเนาะมักมาขอพรอยู่วัดบ้านมุนนั่นก็คือเวลาก็เจ้ามาแล้วก็เจ้ามาลูบคล้องนี่แล้วผู้เลออธิษฐานแนวเลอถ้าได้ตามคำมักคำปรารถนาเนาะเสียงฆ้องจะดังแบบดังขึ้นแฮงๆเลยทุกคนเกียมเบิ่งเนาะทุกคนผู้ต่อมาเนาะเพิ่นกำลังจีมาขอเลยเฮากับบ่ฮู้เนาะถ้าเบิ่งว่าเศร้าจิดังบ่
ขอเลย
เกียมเบิ่งเนาะเมื่อกี้นกลูบไปแล้วเนาะดังแฮงแฮงทุกคน
วันนี้มันจะมันดังแห้งคือเมื่อกี้โพดเนาะ
เมื่อกี้จนเอาหูย่างฟังกัน
ดังแห้งเลย เมื่อเรามีรถเสียง
เอามือเวียงแล้ว
ตอนนี้เราก็เกียมเบิ่งเนาะทุกคน
คันผู้บ่ดังเลย
เรากำลังลูบอยู่
รูปในนี้มาก็รูปถึกเลยละบ่เนี่ยเนาะ
เออเออเออนั่นแหละ
ถึกแล้ว
เดี๋ยวนั้นแหละ
โบราณเนาะ
บ่ดัง
นี่ อธิษฐานบันทึกโซ่
โอ้บ่ได้แท้ๆ
คือคอเขาได้เดินสายมือแล้วบัดนี้
แบบนี้เนาะทุกคน
ว่าอธิษฐานสายมือมันดัง
เพราะฉะนั้นผู้เลอมาเนาะก็เจ้าก็จิมา
น้องเอสอง
แบบอธิษฐาน
น้องเอสแค่นึงมันบ่ดังเลยน้องอธิษฐานแนวมือแล้วน้องเอส
ถ้าว่าสิ่งเลอที่เราอธิษฐานแล้วจะเกิดผลเป็นจริงอะนะเนาะ เสียงฆ้องก็จิ
ทำนี้มันบ่ดัง
ดังขึ้นแบบดัง
น้องอธิษฐาน
จะจะเอาปลายมือแล้วว่ะ
แห้งๆเลยหั้นนะทุกคน
ว่าเราบ่ดังบ่เทื่อน้อง
เอาปลายมือนี่เนาะ
เทื่ออีก
บ่จิมาขออีกบัดนึงเนาะอยากรู้เนาะ
คอมันเทื่อ
เอาก็ขออีก
อยากขอกิจการใหม่ติ
เออ
ฮะ
เออจะเปลี่ยนได้อธิษฐานเอาเก่าหั่นเอาในมือ
ลูกพี่ก็ว่าเนี่ย
เอาในมือเออ
ให้ก็เออ
นั่นแหละเอ็ดแม่นกเอ้ยสิเอาอีกข้อนึง
บัดนี้เนาะทุกคนนกกาจิมาขอแบบ
อีกข้อนึง
ขอพรข้อมือก่อนเนาะเมื่อกี้ขอไปแล้วแล้วก็ดังแฮง
ดังปะ
อย่ากายคนเลื่อม
ดังเอง
เนี่ยก็ก็ดาวไป
นี่ขึ้นเลย
ค่อยดังขึ้น
ฝากไว้พ่อแม่
พอแล้ว
พอแล้วพออยู่บ้านน่ะมันดังแห้งเลยอยู่บ้านน่ะไม่ยินแห้งอ่ะ
ของเบิ่งนกลองอีก
โอ้
เสาดังแล้วมัน
ข้อนึง
ทุกคน
ก็ยากบ่ว่ามันเสีย
แสดงว่านกขอขอพรแบบอยากรู้ผลล่วงหน้าไปสองข้อทุกอย่างคือ
อุ้ยเนาะ บ่หามาหลายเทื่อแล้วหากันมันได้เป็นยินดังนี่ก่อน
แบบ เสียงเสียงมันดังแฮงๆเลยเนาะทุกคนได้ยินบ่
เออตอนนั้นเนาะเอ็ดนะบ่แม่น
ตอนนี้อันเอ้ยกกนกกำลังอธิษฐานอยู่เนาะก็บ่ฮู้ว่าอธิษฐานอันเลยแต่ว่าคือว่ารูป
บ่ได้หรอ
หลายเติบเลยเนาะเออก็ค่อยดังขึ้นมาแล้วแต่ก็บ่แฮงปานเลยเนาะ
อ้าว
<laughs> จะ
บ่ได้
ดังขึ้นนี่วะ
ก็ฟัง
บ่ดัง
จนว่าเงี่ยงูฟังปานนั้นว่าแต่เฮา
ดัง
บ่ยันดังคอยอืม
เงี่ยงูฟัง
เอามืออีกเนี่ย อธิษฐานเดี๋ยวมือ
คันดังแล้วมันก็อึ้งขึ้นเลยเนาะเมื่อกี้
อื้อเลยขึ้น
แม่นแล้ว
เฮาจน
ไป
ตื่นเลยเนาะ
นึกว่าผู้นั้นอัน
คิดว่าไม่เสียงกันเลยเนาะ
ผู้นั้นว่า
สมมุติแนวนี้เพิ่นบ่เฮ้อเนาะเนาะ แนวนี้นี่เพิ่นบ่ให้แล้วอธิษฐานเอาไม้ด้วยสิได้บ่สนามสินะ
อืม
แนวเลือกก็แนวบ่ได้แล้วโอ้ย
มื้อนี้เนาะทุกคน อันคนมาหลายหลายเนาะตอนนี้ก็ประมาณสิบสองโมงหยังแล้วเนาะแต่กะเจ้าก็ยังลั่งกันมาอยู่เนาะนี่
ทูแฮไปนึงปลายมือ
มาหลายคน
เอาปลายบนมือมันปลายสุด
เอ็ดจุกเดี๋ยวนี้
เออ เนาะ
ไว้
แต่ว่าดังอยู่พองินพอได้ยิน
ดังอยู่เนาะ
ดังคอยพอจะยินเลย
ดังค่อย
นี่
ไว้ ได้แล้วไว้เอง
ลูกก็บ่ขึ้นแล้วคันกายนั้นก็บ่ขึ้นหรอก
ลายมือจังนะ เนาะ อุ้ยคันอันนี้เนาะทุกคนคือหอระฆังหรือว่าหอกองอยู่วัดบ้านมุนเนาะ สูง สามชั้น นี่เนาะ แล้วส่วนทางด้านนั้นท่านเพิ่นน่าจะสร้างเป็นอันศาลาโรงธรรมมือเนาะและอันนี้ก็ เป็นบ่อนที่อันเพิ่นหากะสร้างมือแต่ว่าวัดเก่าแก่ที่อันเพิ่นอยู่มาแต่โดนให้แม่นทางด้านเนินนั่นเนาะทุกคน อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศอ้อมๆเนาะอยู่วัดบ้านมุนเมืองคำแขวงเชียงขวางเนาะ ตอนนี้เนาะทุกคนเฮาก็ไปถวายพระข้าวถวายธูปเทียนอันเหลือหันสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนาะและตอนนี้นกกับครอบครัวกะพากันออกมาเนาะนี่กำลังจีเมือเหือนแล้วเนาะแล้วนี่ก็คือภาพบรรยากาศเนาะอยู่ที่วัดบ้านมุนเมืองคำแข่งเชียงขวางเนาะเกือบหลงว่าเมืองแปรแข่งเชียงขวางอันนี้คือภาพบรรยากาศอยู่วัดบ้านมุนเมืองคำแข่งเชียงขวางเนาะ แขกคนมาหลายหลายทุกคนเพราะว่าจิเป็นวันอันเลอเนาะแขกคนกะมาบักหลายๆเลยขนาดตอนนี้เวลาสิบสองโมงปลายแล้วเนาะแต่ว่าแขกกะเจ้าแต่ว่าคนที่กะเจ้ามาขอพรเนาะก็ยังลั่งพากันมาอยู่ แล้วจุดพิเศษเนาะที่เป็นเลยกะเจ้าจึงมักมาขอพรอยู่วัดบ้านมุนเนาะส่วนหลายกะเจ้าจะมาขอพรและก็มาขอบะต่างๆเนาะเพราะว่าเพิ่นจะประทานพรให้เฮาหั้นนะเนาะสิ่งที่เฮาขอไปแล้วเฮากะจะได้ตามที่เฮาขอเนาะแล้วเฮาก็มาแก้บะแก้บนอันเลอต่างๆหั้นเนาะและที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้นั่นก็คือทุกคนเวลาที่เฮามาเนาะแล้วเฮามานบขอพรนำพระเจ้าองค์แสนอยู่วัดแห่งนี้เนาะเฮาขอพรแล้วเฮาไปลูบเบิ่งค้องบ่อนนกพาทุกคนไปลูบเมื่อกี้ถ้าว่าพรข้อเลยเนาะที่เฮาขอนำเพิ่นได้แล้วเสียงค้องหันจะดังแบบแห้งๆเลยหั่นน่ะเนาะแล้วเวลาเฮาลูบค้องหันเฮาบ่ได้ตีบึ้ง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 แนวนี้เนาะเฮาเอามือลูบลูบลูบลงแนวนี้ซื่อๆถ้าหากว่าสิ่งที่เฮาขอเนาะจิประสบผลสำเร็จเป็นจริงอะน่ะเสียงค้องหันจะแบบดังแฮงๆและค้องก็จนว่าสั่นเองเลยขนาดเนาะทุกคนแล้วนกก็ขอไปสามข้อแล้วทุกเออมันดังเบิดขนาดเนาะก็รู้สึกแบบว่าเออดีเจอแฮงเนาะทุกคนและก็สำหรับวิดีโอนี้เนาะนกกาจีเอาซ้ำนี้ก่อนและก่อนจีจากไปกาขออวยไซให้พรเนาะ เอฟ ซี เฮาจงมีสุขภาพแข็งแรงทุกคนเนาะความเจ็บจะได้ความไข้จะมีอายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งเลอมาหาสิ่งเลอก็เฮอได้เนาะเฮออยู่กับ SaoXiengkhouang แบบนี้ตลอดไปหั่นแหละเนาะทุกคนขอบเจอหลายๆที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอของ SaoXiengkhouang เด้อบ๊ายบาย